มาดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีกว่า อืมปกติ โอเค เฮ้ยอย่าไปดูท่าเรือดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ยินเสียงเจียวจ้าวเชียว เอ้า เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณ คุณได้ยินผมบ่ ได้ยินไหม แต่ต้องลากกลับเข้าบทแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยกิ กิโอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย มัน ทำไมมัน มึนหัวอย่างเงี้ยวะ
อ้าวเจ้าหนูเจ้าตื่นแล้วหรือ
ครับผมหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย
ประมาณ1 วันครับ
หนึ่งวัน
ใช่แล้ว
โอ้ยโอเคครับแล้วผมอยู่ที่นี่ได้ไง แล้วคุณเป็นใคร
ข้าพาเจ้ามาที่นี่ ข้าคือบาทหลวงของหมู่บ้านแห่งนี้
อืม
เจ้ารู้สึกสบายตัวหรือไม่
อืมผมปวดหัวครับจำอะไรไม่ได้เลย
ข้าได้เตรียมยามาให้แล้ว
โอ้ย
โอเค แล้วก็ตามข้ามาซะเจ้าหนูเพราะว่าเจ้าเกิดสถานการณ์แปลกๆกับเจ้าเจ้าควรรีบตามข้ามาเดี๋ยวนี้
ครับ โอเคครับ โอ้ ปิดประตูกัน เฮ้ย
หมู่บ้านแห่งนี้คือหมู่บ้าน
ทำไม
หึ
ทำไมมันสิ่งก่อสร้างมันดูแปลกๆมันไม่เหมือนที่ที่ผมอยู่อะ
มันก็ปกตินะ
หรอ
เจ้าอ่ะแปลกแม้กระทั่งชุดเก่าอ่ะ
หรอโอ้
เจ้ามาจากที่ไหนเหรอเจ้าหนูข้าเห็นเจ้าสลบอยู่ที่ท่าเรือ
ผมมาจากเมืองเมืองหนึ่งอะ ที่ มันต่างจากแบบนี้มากเลยอะ อันนี้เราอยู่ในพศอะไรครับท่าน
เมืองอะไรหรือ พศ1300
1300
ใช่แล้ว
กี่ปีวะเนี่ย1,200 ปี โอเคครับ แล้วจะพาผมไปไหนนะครับ
ข้าจะพาเจ้าไปหา เจ้าวิน ตามข้ามา
คือเขาคือใคร
เขาคือเพื่อนบ้านของข้าเอง ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่บ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปคุยกับมันเลย
เขาดูน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกน่า
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อ้าวนี่ใครกันล่ะพี่เสก
เอ้า
อ๋อ หลวงพ่อกลับมานี่ก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
คนนี้ใครครับ
คนนี้คือคนที่ข้าเจอจองท่าเรือที่สลบอ่ะเจ้าจำได้ปะ
แล้วคุณเป็นใครครับ
อ่ะ อ๋อผมคือคนที่คอยปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ไว้เพราะว่าผมมีพละกำลังที่มหาศาลและถึกกว่าคนอื่น
สภาพแบบ
ก็
สภาพแบบนี้เนี่ยนะ
เคยมีคนเห็นผมฆ่าหมีด้วยมือเปล่ามาแล้ว
มันเป็นเรื่องจริงครับ
อ๋อ อ๋อ
เอา
เดี๋ยวนะ
เป็นว่าเดี๋ยวผมพาชมเมืองแล้วกัน
โอเคครับ
เดี๋ยวนะเจ้าวิน อย่าเพิ่งอย่าลืมเตรียมข้าวปลารับประทานให้กับเจ้านี่ด้วยนะ
หืม ตามนั้นครับ
เดี๋ยวข้าจะกลับไปบวชละ
ครับผม
ครับเจอกันครับ
โอเค
โชคดีครับหลวงพ่อ อ่า ก็เมืองนี้เป็นเมืองแถวแถวชนบทนั่นแหละ
เขาบอกเขาเป็นหลวงพ่อ
แต่ความจริงมีปราสาท
เขาเป็นหลวงพ่อ
ใช่เขาเป็นบาทหลวง
บัตรหลวงแล้ว
ความจริงแล้ว
หัวไม่เห็นโล้นเลย
ไม่จำเป็นต้องโกนทุกคนหรอก ที่นี่มีปราสาทหลังใหญ่ของ
แล้วเขาไม่ได้ใส่จีวรสีเหลืองเหรอ
อ่าก็ ไม่เคยไม่เห็นจะเคยได้ยิน
เอ้า
เอาเป็นว่าที่นี่มีปราสาทหลังใหญ่ของพระราชาอยู่อย่าได้ย่างกายเข้าไปเด็ดขาดไม่งั้น เจ้าน่ะโดนจับไปประหารแน่
แล้ว ทำไมเขาถึงห้ามอ่ะ
เพราะว่าราชาเฟียเทคเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง
อะไรนะ เขาชื่ออะไรนะ
เฟียเทคเนี่ย เอาอย่าสนใจถึงชื่อเขาเลยเอาเป็นว่า
เฟีย เฟียเทค
เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้คนธรรมดาอย่างเราเข้าไปในนั้นเท่าไหร่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
โอเค
รอผมตรงนี้แล้วกัน
ได้เลย
เฟียเทค เฟียเทคมัน ใช่คนเดียวกับคนที่เราสู้ปะวะ ก่อนที่เราจะมาเมืองเนี้ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อ่า แล้วคนที่ชื่อเฟียเทคนี่เขามีรูปร่างที่ มีหน้ากากสีขาว อ่าชุดออกแดงดำป่ะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับนั่นแหละลักษณะโดยรวม
อ่า
นายเคยเจอเขาด้วยเหรอ
อ่าเปล่าครับผมแค่เดาดูนะ
อืม
มันน่าจะยึดที่นี่แล้ววะ อ่า เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เสียงอะไร เอ๊ะ
เสียงมาจากทางนู้นอะไปดูดิว
อืม
มาดู
ได้ได้ได้
เสียงอะไรวะ อย่าบอกนะ ว่า ว่าจะเป็นไอเฟียทำเหรอไม่น่าใช่
เรื่องอะไร
อุ้ย
เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ
หลุม
เฮ้ย
หึ
อุ้ย
รอ
อ๋อ ทำ
ทำอะไร
ทำไมรู้สึกร่างกายแปลกๆวะ แล้ว
ดาบเจ็ด
ผมว่าลองเอาไปให้บาทหลวงดูไหม
ได้ไป
แล้วโบสถ์อยู่ทางไหนอะ
นำไป
โอเค แต่ มันคืออะไรอะ
โบสถ์อยู่บนเขานู่น
บนเขาเลยเหรอ
ใช่ไม่สูงเท่าไรเราปีนได้
แล้วปราสาทมันอยู่ตรงไหนนะ ที่คุณบอกห้าม ให้ใครไปยุ่งอะ
อืมก็ ผมเองก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เอาเป็นว่าขึ้นมาก่อนแล้วกัน
โอ้ย ปึ๊บ โอเค
นี่ไงโบสถ์
อุ้ย นี่หลุมศพอะไรอ่ะ
ลงบาทหลวง อ๋อนั่นไงแหละ
โห
ปราสาท
แล้วนี่อย่าบอกนะหลุมศพที่คนถูกประหารเหรอ
คงจะใช่แหละ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ
อ้าวเจ้าหนูวิน
มีเรื่องอยากให้ช่วย
อ่ะอันนี้มันคืออะไรครับ
มีอะไรหรือ
อันนี้คืออะไรครับพวกเราเจอมันเกิดแรงระเบิดขึ้นแล้วพวกเราเจอมาเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เจ้าเอามาจากไหนกันเนี่ย
ผม
มันเกิดแรงระเบิดขึ้นนะแล้วพวกผมก็เดินไปดูที่จุดเกิดเหตุแล้วก็เจอ
ไม่นะพวกเจ้าต้องรีบเก็บไว้ไกลๆเลยอันตราย
ทำไมอ่ะ
อาวุธนี้เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์
อืม
ซึ่งถ้ามีคนลุกขึ้นมาพวกเจ้ามีโอกาสที่จะโดนจับตัวโดยพระราชา
อ๋อ วิ ใครอ่ะ
อะไรวะ
อ้าว
ใคร
คุณ เบรนดาคุณมาทำอะไรที่นี่หรือ
เขาคือใครครับ
ก็แค่มาตามเสียงระเบิดนะครับ
เขาคือใคร
หรอ
เขาคือใครครับ
อ่าโอเคครับเขาเป็นทหารประจำตัวขององค์ราชาครับ
อ๋อ
มือขวาของราชา
โอเคที่นี่ไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับแรงระเบิดนั่นนะ
ใช่หนูอันดา
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ้าทำอะไรอ่ะ
อืออือ
อะไรวะเนี่ย
อือ เย้
เออ
อือ อ่ะ เอ้าแค่ร่างแยกเหรอ
เอ้า
โอ้ย
เออคงงั้นแหละ ไม่เคยเห็น
พวกเจ้า รีบหนีก่อน พวกเจ้าโดนหมายแล้วตอนนี้
โอ้ยผม
โอเค
เดินไม่ไหวแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวก่อนหนูเจ้าหนู
โอ้ย
เขาตื่นแล้ว
อ้าวจะตื่นแล้วหรือรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยผม
เจ้าหนู นี่
รู้สึก
ในโบสถ์ไง
คือโบสถ์
เวียนหัว อีกแล้ว
อืม
เฮ้ย นั่นมัน
มาแล้วสินะ
ใครอะ
ท่านราชามาแล้วคุณต้องรีบหนีจากที่นี่ด่วนเลยเจ้าหนู
แล้วผมจะหนียังไงขนาดแรงเดินยังไม่มี
นี่ไงใช้นี่ ในมือนายมีอยู่แล้วเนี่ย
จงฟัง จงฟังกันให้ดี
อันดาบนี้ไอ้หน้ากากนี้
จำกันได้ใช่ไหม
ท่านราชาครับ
ถือว่าจะให้โอกาส อาวุธทั้งสามชิ้นนั้น ให้โอกาสคืนมา และถือว่าจะปล่อยชีวิตทั้งสามไป หรือไม่งั้น ก็จบลงตรงนี้
รู้ไหมผมเลือกโอกาสอันไหน
พี่เสก
อันไหน
เตรียมนะ
เอ๊ะเจ้าหนู
เฮ้ย
อันที่หนีอะล่ะ
เฮ้ย แน่ใจนะว่า
โย
ไปไปไป
เลือกทางนี้ดีแล้ว
ไป
มันก็มีทางเดียวปะวะ
เออเอาเถอะ
วารีบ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 
เฮ้ย
วิ่งเลย
หนีไปไม่ได้ตลอดหรอก